คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็พบกับละออง channel ยามเย็นๆนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ อาจจะช้าไปหน่อยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงเช้าแอดก็ไปงานศพอยู่นะคะท่านผู้ชมก็เลยมานำเสนอช้าไปหน่อยนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มานะคะท่านผู้ชมมาช้าดีกว่าไม่มานะคะแอดก็กลัวว่า FC ของช่องคงจะรอคอยตัวเลขจากแอดอยู่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้แอดก็มีแนวทางมาใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมก็แอดซ้อมดูแล้วนะคะเห็นว่างวดที่ผ่านมาเข้า3ตัวโต๊ด2ตัวบนเต็มๆนะคะท่านผู้ชมแม่นมากนะคะแต่ว่างวดที่ผ่านมาไม่ได้นำเสนอนะคะซึ่งเป็นตัวเลขของหลวงพ่อไม่ประสงค์ออกนามนะคะแล้วก็หลวงพ่อก็ยังไม่พร้อมที่จะบอกที่อยู่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ให้แอดบอกว่าจากหลวงพ่อไม่ประสงค์ออกนามนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าหลวงพ่อกลัวว่าจะดังนะคะท่านผู้ชมก็เลยไม่กล้าบอกที่อยู่นะคะแต่ก็แบ่งปันแต่ตัวเลขมานะคะท่านผู้ชมหลวงพ่อท่านนี้ก็แม่นมากนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาท่านก็ส่งตัวเลขมาให้แอดทางไลน์เหมือนกันนะคะแต่แอดก็ต้องซ้อมดูก่อนนะคะว่าจะแม่นจริงหรือไม่จริงนะคะท่านผู้ชมพอซ้อมดูเสร็จก็ปรากฏว่าตัวเลขของหลวงพ่อก็เข้า3ตัวโต๊ด2ตัวบนนะคะท่านผู้ชมก็เห็นว่าแม่นมากนะคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะนำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังไปด้วยกันในงวดนี้นะคะเผื่อว่างวดนี้อาจจะโชคดีไปกับตัวเด็ดๆจากหลวงพ่อก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดนี้หลวงพ่อก็ส่งตัวเลขมาให้แอดทางไลน์แล้วนะคะแต่ว่าท่านไม่อนุญาตให้อัดคลิปเสียงนะคะท่านผู้ชมแบ่งปันแต่ตัวเลขมาให้แอดนำเสนอนะคะวันนี้ก็พร้อมที่จะนำเสนอแล้วนะคะเพราะว่าเลขของหลวงพ่อก็น้อยชุดนะคะท่านผู้ชมน้อยชุดนะคะก็ให้มา3ตัว2ชุดนะคะแล้วก็ให้ FC ตัดเล่นด้วยนะคะพร้อมหรือยังคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะแอดก็จะพยายามล่าหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะตัวเลขของท่านก็น้อยชุดดีนะคะท่านผู้ชมพร้อมหรือยังคะ เลขจากหลวงพ่อไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เลขจากหลวงพ่อไม่ประสงค์ออกนามนะคะ งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 นะคะ งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 135 นะคะ 135 แล้วก็ 913 นะคะ 913 นะคะ แล้วก็เลขธูปก็จะมี 261 นะคะ เลขธูป 261 นะคะ ตัวเลขของหลวงพ่อก็มีแค่นี้นะคะ ท่านผู้ชมน้อยชุดนะคะ แต่ว่าให้ตัดเล่นด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ตัดเล่นได้มี 1331 1551 9119 แล้วก็ 1881 1661 นะคะ หลวงพ่อก็ให้มา 4 ชุดนะคะสำหรับ 2 ตัวนะคะ แล้วก็เราชอบตัวไหนเพิ่มเราก็ตัดได้เลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ ท่านผู้ชมถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าของงวดที่ผ่านมาก็ให้ 357 กับ 680 นะคะ งวดที่ผ่านมา 357 กับ 680 นะคะ ก็เข้า 680 3 ตัวโต๊ดนะคะ แล้วก็ 68 นะคะ เต็มๆนะคะ ท่านผู้ชมถ้าใครตัดเล่นนะคะ งวดนี้ก็เห็นว่าแม่นดีนะคะ เดินดีนะคะแอดก็เลยอยากจะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ตามหลวงพ่อได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ท่านผู้ชมไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อก็ใจดีมากๆนะคะ ท่านผู้ชมอยู่ๆก็ส่งตัวเลขมาแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ อันนี้จะเป็นงวดที่2นะคะ เพราะว่างวดแรกก็ส่งงวดที่ผ่านมานะคะ คืองวดแรกที่ส่งมาให้นะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่2นะคะ แอดก็เพิ่งลงช่องในงวดที่2นะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่างวดนี้หลวงพ่อก็มั่นใจมากๆนะคะ ว่าตัวเลขของท่านจะเข้าอีกอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ จะให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมงวดนี้ก็ต้องไปลุ้นด้วยกันอีกนะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขจากหลวงพ่อไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูแบบชัดๆอีกรอบนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่า งวดนี้จะแม่นอีกหรือไม่แม่นนะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมเข้าแอดก็บอกว่าเข้านะคะ ไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมคะ งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 นะคะ ก็ให้มา 135 นะคะ 135 แล้วก็ 913 นะคะ 913 นะคะ แล้วก็แถมเลขธูปมาให้ด้วยนะคะ เลขธูปคือ 261 นะคะ เลขธูป 261 นะคะ ท่านผู้ชมตัดเล่นด้วยนะคะ ตัดเล่นได้ก็จะมี 1331 3553 9119 แล้วก็ 1881 6116 นะคะ ท่านผู้ชมก็แล้วแต่เราจะตัดเล่นนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนคู่ไหนก็รีบจัดซื้อลอตเตอรี่ไว้ด่วนนะคะ ท่านผู้ชมคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆนะคะ ให้ 680 นะคะ ตัวเลขก็ออก 068 นะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็เข้า 68 ด้วยนะคะ 2 ตัวบนนะคะ ก็เห็นว่าแม่นมากนะคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะนำเสนอนะคะ ท่านผู้ชมเผื่อว่างวดนี้อาจจะโชคดีไปกับตัวเลขของหลวงพ่อไม่ประสงค์ออกนามอีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่างวดนี้หลวงพ่อก็มั่นใจมากนะคะว่าตัวเลขของท่านจะแตกอีกแน่ๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ ลองพิจารณาดูดีๆนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะ แต่แอดเชื่อว่าหลวงพ่อจะให้โชคกับ FC ทุกท่านอีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็สิทธิ์หลุดได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเล่นอย่างมีสตินะคะ ท่านผู้ชมคะทีนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ที่รับชมรับฟังตัวเลขจากหลวงพ่อไม่ประสงค์ออกนามในวันนี้นะคะ ก็โชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องนะคะ ค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ